หากพูดถึงแนวปะการังที่เผชิญวิกฤต และต้องเร่งอนุรักษ์ไว้ คงจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้นอกจาก Great Barrier Reef ของออสเตรเลีย ที่ตอนนี้กำลังจะเกิดการฟอกขาวครั้งใหญ่เป็นครั้งที่ 7 ด้านผู้ดูแลแนวปะการังดังกล่าวบอกเมื่อวานนี้ว่า แนวปะการังขนาดใหญ่นั้นได้รับผลกระทบจากอุณหภูมิทะเลที่เพิ่มสูงขึ้น โดยการสำรวจทางอากาศที่ทีมงานบินผ่านแนวปะการังชายฝั่ง 27 แห่ง บนเกาะแคปเปล และภูมิภาคเกลด์สโตน และแนวปะการังนอกชายฝั่ง 21 แห่งในบังเกอร์แคปริคอน นอกชายฝั่งทางตอนใต้ของรัฐควีนสแลนด์ ที่ดำเนินการเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยหน่วยงานอุทยานทางทะเล Great Barrier Reef และสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลแห่งออสเตรเลีย พบว่าการฟอกขาวนั้นเกิดขึ้นอย่างกว้างขวาง และสม่ำเสมอทั่วทั้งแนวปะการังที่ทำการสำรวจ ดร.มาร์ค รีด ผู้อำนวยการฝ่ายสุขภาพแนวปะการังของหน่วยงานกล่าวว่า ปะการังส่วนใหญ่ที่สำรวจแสดงการฟอกสีในระดับหนึ่ง ด้วยสีขาวและเรืองแสง ในบริเวณที่พบในพื้นที่แนวปะการังน้ำตื้น สาเหตุสำคัญคืออุณหภูมิในมหาสมุทรที่เพิ่มสูงขึ้นกำลังกระตุ้นให้เกิดการฟอกขาวของแนวปะการัง ในขณะที่โลกยังคงเผาเชื้อเพลิงฟอสซิลที่ทำให้โลกร้อนต่อไปนอกจากนี้ยังมีปรากฏการณ์เอลนีโญซึ่งเป็นรูปแบบสภาพภูมิอากาศตามธรรมชาติที่ทำให้เกิดอุณหภูมิผิวน้ำทะเลที่อุ่นกว่าค่าเฉลี่ย ก่อนหน้านี้ Great Barrier Reef เคยเกิดการฟอกขาวครั้งใหญ่มาแล้วถึง 6 ครั้ง เริ่มตั้งแต่ปี 1998 ถึงปี 2022 และกำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งในปีนี้ กระบวนการฟอกขาวเกิดขึ้นเมื่อปะการังเครียดทำให้พ่นสาหร่ายออกมาจากภายในเนื้อเยื่อ จึงขาดแหล่งอาหาร และหากอุณหภูมิของน้ำยังคงสูงกว่าปกติเป็นเวลานานเกินไป ปะการังอาจอดอยากและตายได้ จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นสีขาว เมื่อโครงกระดูกคาร์บอเนตถูกเปิดออกปี 2023 เป็นปีที่ร้อนที่สุดนับตั้งแต่บันทึกทั่วโลกเริ่มขึ้นในปี 1850 ตามรายงานสภาพภูมิอากาศประจำปีขององค์การบริหารมหาสมุทรและบรรยากาศแห่งชาติสหรัฐ ระบุว่าอุณหภูมิของมหาสมุทรพุ่งสูงขึ้นถึง 37 องศาเซลเซียสในบางภูมิภาค และเกิดการฟอกขาวของพื้นที่ทั้งหมดในแนวปะการัง คลื่นความร้อนในทะเลที่พุ่งสูงขึ้นขนาดนี้ได้ทำลายสถิติประชากรปะการังทั่วฟลอริดาและแคริบเบียนด้วยทำให้ผู้สังเกตการณ์ในออสเตรเลียเกรงว่า Great Barrier Reef อาจเผชิญชะตากรรมเดียวกัน คลื่นความร้อนใต้มหาสมุทรนี้เองทำให้โนอาเพิ่มการแจ้งเตือนภัยระดับที่ 5 ซึ่งเป็นระดับสูงสุดใหม่ ถือว่าเป็นการตายใกล้สมบูรณ์ หมายความว่าปะการังมากกว่า 80% ในพื้นที่เฝ้าระวัง มีความเสี่ยงที่จะตาย เนื่องจากความร้อนของน้ำคงสภาพอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้แนวปะการัง Great Barrier Reef ครอบคลุมพื้นที่เกือบ 345,000 ตารางกิโลเมตร เป็นแนวปะการังที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นที่อยู่อาศัยของปลามากกว่า 1,500 สายพันธุ์ และปะการังแข็ง 411 สายพันธุ์ โดยสร้างรายได้หลายพันล้านดอลลาร์ให้กับเศรษฐกิจออสเตรเลียในแต่ละปี และนักท่องเที่ยวต่างชาตินิยมมาดำน้ำดูปะการังแห่งนี้อย่างมาก เนื่องจากเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ของออสเตรเลียและของโลกด้วยทำให้ต้องลุ้นกันต่อไปว่าการฟอกขาวครั้งที่ 7 จะเกิดขึ้นจริงไหม และรัฐบาลออสเตรเลียจะมีมาตรการจัดการกับปัญหานี้อย่างไรต่อไป